สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปชมแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย วันนี้จะพาทุกคนไปชมแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ หรือจะเรียกว่าเมืองร้อยเกาะก็ว่าได้ เพราะเป็นจังหวัดที่มีหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า 130 เกาะเลยทีเดียวค่ะ แถมค่าครองชีพยังไม่แพงเท่าที่เที่ยวทะเลใต้ที่อื่นๆ เป็นการไปเที่ยวแบบประหยัดอีกแห่งในไทยเลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวกระบี่ เราแนะนำให้มาปักหมุด10ที่เที่ยวกระบี่ตามนี้เลยค่ะ มีที่ไหนที่พลาดไม่ได้บ้าง มาดูกัน 1. อ่าวนาง เป็นชายหาดสวยชื่อดังของจังหวัดกระบี่ค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมมาพักที่นี่ เพราะมีความสะดวกในเรื่องของที่พัก ร้านค้าต่างๆ และยังมีทัศนียภาพที่สวยงาม อ่าวนางมีเกาะใหญ่น้อยมากมาย เกาะที่มีหาดทรายสวย และนักท่องเที่ยวนิยมไปเล่นน้ำ หรือชมปะการังได้แก่ เกาะปอดะ เกาะหม้อ และเกาะทับ 2. หมู่เกาะปอดะ และทะเลแหวก มีหาดทรายขาวน้ำทะเลใส ชายฝั่งของเกาะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแนวปะการัง รวมทั้งฝูงปลาน้อยใหญ่ ใกล้ๆกับเกาะปอดะ เป็นที่ตั้งของเกาะไก่ เกาะทับ เกาะหม้อ มีสันทรายเชื่อมต่อกันสวยงาม เวลาที่น้ำลง จึงเรียกกันว่า ทะเลแหวก 3. หมู่เกาะพีพี ถือเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำ และยังมีชื่อเสียงไปทั่วโลกอีกด้วย เพราะมีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใสสะอาด สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลยังมีความอุดมสมบูรณ์ หมู่เกาะพีพีประกอบด้วย 6 เกาะ คือ เกาะพีพีดอน เกาะพีพีเล เกาะยูง เกาะไม้ไผ่ เกาะบิดานอก และเกาะบิดาใน 4. หมู่เกาะห้อง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี ประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่ มีเกาะห้องเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด ลักษณะโดยทั่วไปเป็นเขาหินปูน น้ำทะเลใส หาดทรายขาว มีแนวปะการังทั้งน้ำตื้น และน้ำลึก บนเกาะยังมีเส้นทางเดินสำหรับศึกษาธรรมชาติ นอกจากนี้ยังสามารถพายเรือคายักรอบๆเกาะห้องได้ 5. อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ประกอบด้วยเกาะต่างๆที่สำคัญ ได้แก่ เกาะลันตาน้อย เกาะลันตาใหญ่ มีที่พักตั้งแต่เกสต์เฮาส์ไปจนถึงระดับ 5 ดาว ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ มากมาย เกาะตะละเบง นักท่องเที่ยวนิยมไปพายเรือคายักชมธรรมชาติ เกาะรอกใน เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์ย่อยของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา เกาะรอกนอก เป็นแหล่งดำน้ำดูปะการัง และฝูงปลา ที่นักท่องเที่ยวติดตาตรึงใจ เป็นจุดที่ไม่ควรพลาด หากมาเที่ยวที่เกาะรอก 6. น้ำตกร้อนคลองท่อม หนึ่งในบรรดาน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีกระจัดกระจายหลายแห่งอยู่บริเวณนี้ มีอุณหภูมิประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส บางช่วงมีควันกรุ่น และคราบหินปูนธรรมชาติทำให้เกิดทัศนียภาพสวยงามแปลกตา เฉพาะบริเวณที่ลดระดับเกิดเป็นลักษณะคล้ายชั้นน้ำตกเล็กๆ สามารถลงเล่นน้ำ หรือแช่ตัวได้ 7. สมรกตเป็นสนามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ น้ำมีสีเขียวมรกต สามารถลงเล่นน้ำได้ ภายในมีสะพานไม้ให้เดิน นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติผ่านป่าดิบชื้น และเป็นที่อยู่ของนกนานาชนิดอีกด้วย 8. ท่าปอมคลองสองน้ำ เป็นธารน้ำที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ เนื่องจากมีทั้งช่วงที่น้ำจืด และช่วงที่มีน้ำกร่อย ตามช่วงน้ำขึ้นลดลง ภายใต้ลำธารที่ใสสะอาด อุดมไปด้วยหญ้าทะเล และฝูงปลาตัวเล็ก 9. พายคายัก อ่าวท่าเลน เนื่องจากจังหวัดกระบี่ยังมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติป่าชายเลน ในระหว่างการพายคายักก็จะได้เพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ที่แวดล้อมไปด้วยถ้ำ โตรกผา เขาหินปูน ป่าโกงกาง สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่า และยังพายเรือคายักกันได้ตลอดปีอีกด้วย 10. ตัวเมืองกระบี่ เป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงาม อีกทั้งยังมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีแม่น้ำกระบี่ไหลผ่านตัวเมืองลงสู่ทะเลอันดามันที่ตำบลปากน้ำ โดยมีเขาขนาบน้ำถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่ นอกจากนี้ยังสามารถนั่งรถสองแถว เที่ยวชมเมืองกระบี่ ในตอนเย็นก็เหมาะที่จะออกมาเดินเล่น หาของกินอร่อยๆที่ตลาดโต้รุ่ง บริเวณท่าเรือเจ้าฟ้า และบริเวณตลาดถนนมหาราช ก็มีอาหารพื้นเมืองให้ลิ้มลองมากมาย โดยเฉพาะไก่ทอดพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์แห่งความอร่อยของกระบี่ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ที่พาไปชมกัน ครั้งหน้าเราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดไหนอีกโปรดติดตามชมนะคะ